เอา
เยอะมันเยอะมากเลยนะ
เอาพอนิดหน่อยพอมา
อ่าก็
สักสามตำแหน่งพอ
เอาคนแรกกับโกก่อน
อ่า
ผมว่าเอาโกที่ คือเล่นบอลออกจากหลังเข้าใจ ได้ดูปีเตอร์เช็คพูดไหม
ได้อ่า
อ่า feel เดียวกันนะผมก็คิดเหมือนกันนะคือโกอย่างแรกมันต้องเซฟก่อนอะ
ต้องเซฟก่อน
เซฟให้ดีก่อนแล้วก็จิตใจมันต้องแข็ง บางทีเราดูบอลเราไม่คิดถึงจิตใจอ่ะ
อ่า
มันจะมาฝ่อไม่ได้อ่ะมันสำคัญอ่ะ
ไม่ได้
แล้วอยู่ทีมใหญ่อ่ะ
เออ
มันจะต้องแบบ อาจจะไม่ได้อาจจะยืนเฉยสี่สิบห้าสิบหกสิบนาที
แต่ต้องเซฟให้ได้
แต่ต้องเซฟให้ได้ พอจังหวะสำคัญมาโอนาน่าผมว่าไม่มีจุดนี้
อ่า
ฝีมือดีนะ แต่เรื่องใจกับเรื่องสมาธิกับเรื่องพลาดง่ายๆเยอะไป
อ่า
เซฟได้เราเห็นมันเซฟดีได้
ใช่
คนที่สองก็กองหน้า
กองหน้าต้องมา
แต่คือกองหน้ามันไม่ใช่ความผิดของไอ้กองหน้าอย่างเดียวเลยนะ สังเกตว่าฮอยลุนลงไม่ค่อยมีคนเปิดให้แม่งมง พอเปลี่ยนเอาเซิร์กเซ่ลงแม่งคนเปิดให้เซิร์กเซ่มงอย่างเดียวเลยอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจ
อ่า อ่าอ่า
แต่ ผมว่าต้องเปลี่ยนต้องเป็นกองหน้าที่ ถ้าคุณจะเล่นปีกเป็นหลัก ก็หากองหน้าที่ build up play เก่ง
ครับ
แบบเคน feel นั้นอะ
อ่า
แบบเฟอร์มิโน feel นั้นแล้วกันแต่ถ้าคุณอยากต้องให้กองหน้าแบบมาตัวทำประตูได้
อ่า
คุณก็ต้องหาจังหวะที่จ่ายให้ได้ แต่ผมว่ายังไงต้องเสริมกองหน้า
กองหน้าอีกคนหนึ่งโอเค
เอาดีๆ คนหนึ่งใช่ แล้วก็มีกองกลางที่เป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์จริง ๆ คนหนึ่ง
โอเค
ที่ไม่ใช่ว่าบรูโน่ต้องทำหน้าที่เยอะเกินไป แล้วมีตัวรับเล่นเซนเตอร์มิดฟิลด์สองตัวอย่างเงี้ยไม่ได้ ให้เป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์ที่ทำได้หลายอย่างตัวหนึ่ง
โอเคขอบคุณมากฟัง
ครับ
ฝากติดตามแอนตี้ฮีโร่ไม่ต้องติดตามแล้วมั้งดังแล้ว
เฮ้ย ติดตามก็ดี ติดตามก็ดี